มาทุกคน มากินกาแฟกันค่ะ ตื่นเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าวันพุธนะที่สดใสนะคะ อากาศดีค่ะ เย็นๆสบาย ชงกาแฟกัน <laughs> ชงไว้ก่อนนะคะ นี่ เราชงไว้แล้วเราก็นึ่งข้าวไว้ด้วย แล้วเราก็ จะพาเดินชม อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ก็จะเล่นกัน <laughs> หมาเขาเล่นกัน ทุกคนเห็นรั้วหน้าบ้านอยู่หรือเปล่า รั้วอันลอยเลยนะกดรีโมทมือเลยนั่นน่ะ กดรีโมทมือเลยนะ อ้าวทำไมพวกแกนี่ทำเหมือนไม่เคยพบข้าเลยว่าข้าเพิ่งจะ ตื่นมาเมื่อกี้ โอ้ตาย เบิ้งเบิ้งใครกระโดด ห้ามกระโดด ว้าย ขาเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเฮ้ย มามามาโดนฟาด นี่ <laughs> แต่ละเช้า มาชมดอกไม้ค่ะ อันนี้เขาเรียกดอกทานตะวันเม็กซิโกนะคะ ดอกทานตะวันเม็กซิโก แล้วก็สีขาวนั่นดอกเทพประทานพร มี3สีนะคะ ที่เห็นตอนนี้มีสีขาว สีม่วง นี่อันนี้สีม่วงค่ะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีชมพู แต่สีชมพูเราอ่ะยังไม่มี อันนี้เขาเรียกว่าดอกยี่โถนะคะ ต้นยี่โถ ที่มันเป็นเตียนอะไร <laughs> หนอนมากินนะคะ จริงอะดอกมันสวยมากเนี่ย หนอนกิน จนหมดเลยค่ะ ไม่เหลือ พามาชมดอกทานตะวันเม็กซิโกนะคะ ทานตะวันเล็ก ค่ะ นี่หน้าบ้าน อันนี้รั้วประตูอันลอยเมื่อกี้ นี่ขนาดรั้วอย่างนี้ยังหายนะคะ เนี่ย ไม้รั้วหายเนี่ย ที่จริงอ่ะ อันเก่ามันจะเป็นสีนี้ <coughs> เนี่ยอันใหม่ หายแล้ว ก็เลยบ่นลงในเฟซ <laughs> เขาก็เลยไปตัดมาคืนให้ มันก็เลยเป็นสีใหม่ มีมะละกอด้วยนะคะทุกคน มีดอกคูณด้วยเห็นไหม ดอกคูณอยู่ข้างบ้าน ดอกคูณ <coughs> บ้านน้านะคะ ดอกคูณอยู่บ้านนะ นี่เราจะให้ดูอันนี้นี่ไง เรานอนอยู่เนี่ย ใต้ยุง <laughs> กระสมุน นี่ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนายุงข้าวนะคะ อันนี้ยุงเก็บข้าว นี่ดอกทานตะวัน สวย ออกดอกเลยนะคะ มีหลายต้นอยู่ แต่ยังไม่ออกดอกมาก โอ้ย เดินเล่นเนี่ยพาเดินชมรอบบ้าน เพิ่งกลับมาอยู่ได้1 ปีนะคะ ยังไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ มีแต่ต้นไม้เล็กๆดอกไม้ ก็ปลูกไปเรื่อยเปื่อย ไปบ้านไหนบ้านนาเห็นอะไรดีๆก็ซื้อมา บรรยากาศดีไหมคะ ทางบ้านยังเป็นป่าอยู่เลยนะ ที่แรกอะตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนี่ย มันเป็นหญ้าขึ้นเต็มเลย ยูก็เลยเผาซะเลย เผาแล้วก็เตียนเลย ข้างบ้าน บรรยากาศดี ว่าจะไปหาเห็ดเผาะ ตรงนั้น เดี๋ยววันนี้วันไหนจะทำคลิปเห็ดเผาะ รอดูก่อน น่าจะมีค่ะ เพราะว่ามันเคยมี ไปแล้วค่ะ พาชมเฉยๆ